ความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจุดเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจใต้แสงงาม รวมในความ ยึดมั่นสันติธรรม เทียนถูกจุด ส่องใส ในเงาหมด คนหนึ่งคน ใจหนึ่งใจ ร่วมใส่แสง ให้เปลวเทียนแผดเผา ล้างเงาแห่งความรุนแรงจะเปลี่ยนแปลงสังคมสู่สันติภาพ ขอเป็นทีความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจะเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจใต้แสงงาม รวมในความยึดมั่นสันติธรรม ขอเป็นทีความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจะเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจ ใต้แสงงาม รวมในความยึดมั่นสันติธรรม รวมในความยึดมั่นสันติธรรม หยุดความรุนแรง หยุดความรุนแรงเห็นหัวเราบ้างเห็นหัวเราบ้างหนึ่งเสียงเท่ากันหนึ่งเสียงเท่ากันเลือกตั้ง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  สองกุมภา ไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งสองกุมภาสองกุมภาไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งสองกุมภาสองกุมภาไปเลือกตั้งไปเลื เห็นหัวเราบ้าง เห็นหัวเราบ้าง หนึ่งเสียงเท่ากันหนึ่งเสียงเท่ากันเลือกตั้ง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  โอเคครับขอบคุณมากครับผมสำหรับกิจกรรมผมขอ
ความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจะเพียงคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจใต้แสงงาม รวมในความยึดมั่นสันติธรรม รวมในความยึดมั่นสันติธรรม